สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่กาญอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจะมานำเสนอนะคะ รถ MG5 วันนี้มาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีสีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเทาค่ะ วันนี้เราจะมา แนะนำชุดแต่งนะคะ มาชุดแต่งใน 3 รูปแบบเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มที่สีแดงกันก่อนแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะก็คือสีแดงกับสีเทาจะเป็นรุ่น D+ นะคะ ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ ส่วนสีเหลืองนะคะจะเป็นรุ่น X ค่ะ รุ่นท็อปราคา 79,000 บาทค่ะนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอสีแดงก่อนนะคะ สีแดงก็คือจะเป็นสี Scarlet Red นะคะ เป็นสีแดงที่สวยมากค่ะนะคะ วันนี้มาพร้อมชุดแต่ง ของซานโต้นะคะ รุ่นนี้เป็นชุดแต่งซานโต้ค่ะ มีสปอยเลอร์ 4 ชิ้นนะคะ เอ้ย ขอโทษทีค่ะ มีสเกิร์ต 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็พร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เรามาดูกันว่าเซ็กซี่ขนาดไหนนะคะสำหรับสีแดงนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะนำเสนอตัวเป็น ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ สวยหรูดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ Digital Burning Grille นะคะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ เป็นการดีไซน์ที่ทำให้รถดูสวยแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมชุดแต่งด้านหน้านะคะ ก็คือจะเป็นชุดแต่งของซันโต้ค่ะนะคะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะทำให้รถคันนี้ดูเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ พร้อม แต่งกับสีแดงแล้วทำให้สีแดงดูแบบสีแดงแรงฤทธิ์แล้วก็ทำให้รถสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ค่ะ มาพร้อมไฟหน้านะคะ เป็นแบบ LED projector นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ก็คือเป็นไฟของ SAC Technology เลยนะคะ รุ่นนี้ ไฟ หน้าโปรเจคเตอร์ LED เนี่ยจะทำให้การส่องสว่างได้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดียิ่งขึ้นนะคะค่ะ ต่อมาเราจะมาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมชุดแต่งก็คือล้อแม็กนะคะ สวยมากสวยงามมากเลยค่ะนะคะล้อแต่ง ชุดแต่งชุดนี้นะคะ มาพร้อมซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ 235/40 R18 นะคะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นแม็กขอบ 18 พร้อม ตัวแม็กเป็น5ก้านนะคะทำให้รถดูแบบสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คาดสีแดงตรงด้านในเนี่ยค่ะ ทำให้สีแดงตัวนี้ก็คือจะรับกับสีแดงของตัวรถทำให้ดู match กันแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยค่ะ มีการโหลดด้วยชุดสปริงโหลดของ YSS ด้วยนะคะทำให้รถดู เตี้ยลง แล้วก็การเกาะถนนแล้วก็การขับขี่ก็จะลู่ลมมากขึ้น แล้วก็ทำให้รถขับดียิ่งขึ้นนะคะ เกาะถนนมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ สวยงามมากค่ะสำหรับล้อแม็กชุดนี้นะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะของซานโต้นะคะ ก็คือจะมีคาดเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะมีคาดสีออกเป็นสีเทานะคะทำให้รถดูสีแดงกับสีเทาตัดกัน มันจะทำให้ดูรถดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะคะค่ะ ด้านข้างของเรานะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างค่ะ เป็นพับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ ก็คือมาพร้อมรุ่นนี้นะคะ D Plus จะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ ก็คือจะทำให้รถ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเป็น 3 มิติได้ด้วยนะคะสำหรับกล้อง 360 องศานะคะ กระจกก็จะพับด้วยไฟฟ้าเวลาเราล็อกรถ กระจกก็จะพับอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับการล็อกนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ตรงมือจับก็จะมี smart keyless ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้น เวลาเราจะเปิดรถก็ไม่ต้องใช้กุญแจรีโมทนะคะ เราสามารถกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเราในกระเป๋านะคะ เราก็สามารถกดปุ่ม keyless เข้าไปในรถได้เลย เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ยางนะคะ ซีรีส์เดียวกันกับด้านหน้านะคะ ก็คือ 23540/R 18 ก็คือขอบ 18 เช่นเดียวกันเป็นซีรีส์เดียวกันนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED เช่นเดียวกันนะคะ จะดีไซน์มาจากกรงเล็บของสิงโตนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังของซานโตชุดนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นสีดำ นะคะ สีดำด้านนะคะ จะทำให้รถ สีดำจะตัดกับสีแดงทำให้รถดูมีมิติแล้วก็สวยงามเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะคะ จะอยู่ตรงกลางของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดเลยนะคะ แล้วก็กล้องหลังให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หลังพร้อมกล้องหลังจะทำให้รถยิ่งมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเราถอยหลังนะคะ กล้องก็จะทำให้ เราเห็นภาพด้านล่างของตัวรถว่ามีสิ่งกีดขวางด้านล่างหรือเปล่า ส่วนเซ็นเซอร์ 3 จุดก็จะทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นว่าใกล้สิ่งกีดขวางหรือยังก็จะมีสัญญาณเตือนให้นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะของซานโต ซึ่งชุดนี้สปอยเลอร์ด้านหลังจะเป็นแบบแนบนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะพร้อมมีมิติในการเว้าส่วนตรงกลางตัวนี้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับด้านบนนะคะในรุ่นนี้จะพิเศษมาสุดๆเลยค่ะนะคะ D Plus จะมาพร้อมสลูปให้เลยนะคะตัวสลูปเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ไว้สำหรับเวลาเรา อาจจะอยาก เปิดรับบรรยากาศภายนอกรถก็สามารถเปิดสลูปได้หรือไม่ก็ เราไม่ต้องเปิดสลูปหรือว่าจะเป็นตัวเปิดเฉพาะม่านนะคะเป็นกระจกใสสามารถมองเห็นทัศนวิสัยด้านบนทำให้ดูแบบโรแมนติกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มความสุนทรียภาพในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับชุดแต่งชุดนี้นะคะสีแดงของซันโต้พร้อม ล้อแม็กตัวนี้ก็คือเป็นยี่ห้อของนาย่านะคะ จริงๆรถคันนี้ แม็กที่แต่งเพิ่มมาเนี่ยค่ะ จะสามารถรองรับน้ำหนักได้ 690 กิโลกรัมต่อเส้นนะคะสำหรับแม็กรุ่นนี้นะคะแล้วก็สามารถรองรับความเร็วได้ที่300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้ไม่ธรรมดาค่ะสำหรับชุดแต่งของล้อแม็กของนาย่านะคะชุดนี้นะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองคันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นท็อปนะคะคือรุ่น X นะคะราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะก็คือสิ่งที่แตกต่างรุ่น D Plus กับรุ่นท็อปนะคะก็คือรุ่นท็อปจะเพิ่มออปชันเข้ามาให้นะคะก็คือระบบ iSmart นะคะซึ่ง iSmart เป็นการสั่งการด้วยเสียงแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตในรถแล้วก็มีเบอร์โทรในรถอีกหนึ่งเบอร์นะคะสำหรับสั่งการด้วยเสียงได้นะคะฟังเพลงจาก True Music ได้นะคะแล้วก็สั่งการเปิด ซันรูฟได้สั่งการด้วยเสียงก็คือสามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์รอได้นะคะสำหรับ iSmart นะคะใช้ฟรี 50 นาทีต่อเดือนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ซึ่งออปชันที่แตกต่างก็คือจะมี iSmart แล้วนะคะก็ยังมีด้านนอกก็คือจะเป็น เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางให้ทั้ง4ล้อนะคะซึ่ง เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางตัวนี้ก็คือจะเพิ่มความปลอดภัยเวลายางล้อไหนอ่อนก็จะเตือนจะแจ้งเลยนะคะว่ายางล้อไหนอ่อนนะคะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะในรุ่นท็อปนะคะรุ่น X จะเป็น 6 จุดนะคะสำหรับรุ่นรองท็อป D Plus ก็จะมีแค่ 4 จุดนะคะแต่รุ่นนี้ก็จะมี 4 จุดด้านหน้า 2 ด้านข้าง 2 แล้วก็ด้านหลังเป็นม่านถุงลมนิรภัยให้นะคะแล้วก็ที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น Blind Spot ก็คือเป็นสัญญาณเตือนเวลามีสิ่งกีดขวางมาใกล้ๆตัวรถนะคะก็จะแจ้งเตือนเวลาเราจะออก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีสัญญาณเตือนเวลามีสิ่งกีดขวางใกล้ๆนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นระบบสุดยอดจริงๆก็คือ Digital Key นะคะก็คือ Digital Key เนี่ยก็จะเป็นการแชร์กุญแจให้คนในครอบครัวให้คนที่เรารักสามารถใช้รถคันนี้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ มาวางไว้ในรถและเพื่อสตาร์ทรถได้นะคะก็คือจะพิเศษสำหรับ Digital Key นะคะเพิ่มเข้ามาในรุ่น MG5 X ของเรานะคะและรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น ชุดแต่ง จาก MG ก็คือของ MG แท้ๆเลยชุดนี้นะคะ ก็คือเป็นของรุ่น MG5 เลยค่ะนะจะมาพร้อมสเกิร์ตด้านข้าง 4 จุดนะคะ ค่ะสเกิร์ตด้านข้าง 4 จุดนะคะ ของ MG แท้แล้วก็สปอยเลอร์แนบด้านหลังนะคะ ก็จะตัวนี้ก็จะเป็น เล็กลงมาจากซานโต้นิดนึงนะคะ แต่ว่าสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เซ็กซี่ พร้อม สติกเกอร์ติดมาให้นะคะ ก็คือเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ สติกเกอร์สีดำคาดนะคะ ก็คือเพิ่มให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมของแท้ๆของตรงสเปคเลยก็คือในรุ่นท็อปนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านนะคะ ก็คือ ล้อแม็กใบพัดลาย 5 ก้านนะคะ ก็คือแม็กขอบ 17 นะคะ รุ่นนี้เลยถ้าเป็นเราไม่เปลี่ยนแม็ก ไม่โหลดนะคะ รุ่นนี้ก็จะเดิมๆค่ะ แต่ว่าเพิ่มชุดแต่งเข้ามาให้ 5 ชิ้นนะคะ สเกิร์ตรอบคันแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อเดิมลายเดิมก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแม็กชอบแม็กเดิมๆก็สวยไม่แพ้กับรุ่นที่เปลี่ยนล้อแม็กเลยนะคะเนี่ยคันสีเหลืองคันนี้เลยค่ะ นะคะ ราคา 79,000 บาทนะคะ ไม่แพงเลยแล้วก็ได้ออปชั่นจัดเต็มๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูคันนี้นะคะ สีเทานะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น D+ เช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ มาพร้อมชุดแต่งของ Drive 68 ค่ะนะคะ ก็คือจะมีสเกิร์ตรอบคัน นะคะ สีด้านแล้วก็ มาพร้อมสปอยเลอร์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นชุดแต่งคนละแบบนะคะ ก็คือ ล้อแม็กนะคะ ต่อมาก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็น 235/40 R R18 เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นล้อแม็กก้านสีดำทรงสปอร์ตนะคะ เป็นของนาย่านะคะ ก็คือรุ่นนี้ เป็นได68 ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะ วันนี้พี่กาญพามา 3 คันเลยนะคะ ซึ่งแตกต่างกันนะคะ จะเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเทานะคะ ซึ่งชุดแต่งของเรามีความหลากหลายนะคะ ว่าเอามาให้ลูกค้าชมว่าชอบแบบไหนชอบสไตล์แบบไหนนะคะ จัดให้ได้หมดเลย ซึ่งคันสีเทาตัวนี้มาเต็มเลยจัดเต็มนะคะ ทั้ง ชุดสปริงโหลดของ YSS นะคะ ทั้งชุดแต่งล้อแม็กนะคะขอบ 18 แล้วก็ พร้อมชุดโหลดนะคะทำให้รถดูสวยแล้วก็เซ็กซี่มากขึ้นค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ทั้ง 3 คันเนี่ยพี่กาญพามาให้ชมนะคะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหน เลือกได้เลยค่ะ เพราะว่าของเรา มีหลากหลายนะคะชุดแต่งของเรามีหลากหลายสามารถเลือกได้นะคะชอบแบบเดิมๆเหมือนคันสีเหลืองนะคะคันสีเหลืองก็จะเป็น แม็กแบบเดิมๆนะคะไม่มีโหลดนะคะแม็กเดิมนะคะส่วนคันสีเทาก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะคะทั้งล้อแม็กทั้งชุดโหลดแล้วก็สีแดงก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นชุดแต่งของซานโต้ค่ะซึ่ง ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถเลือกได้เลยค่ะ พี่กาญจัดให้ได้เพียงแต่ทักทายเข้ามานะคะ ว่าชอบ ชุดแต่งสไตล์ไหนค่ะ สามารถจัดโปรโมชั่นให้ได้ทั้ง3รุ่นเลยค่ะเลือกได้เลย อาจจะเป็นชอบล้อแม็กแบบคันสีเทานะคะหรือชอบชุดแต่งแบบคันสีแดงสามารถเอามาแมทกันได้ค่ะ ชุดแต่งหลากหลายมากค่ะสามารถเลือกได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่กาญพามาให้ชมทั้ง3แบบนะคะจัดโปรโมชั่นตั้งแต่ 3,900 บาท 9,900 บาท 2,900 บาท 29,900 นะคะโปรโมชั่นของเราหรือ 39,900 แล้วแต่เราอยากได้ชุดแต่งแบบไหนล้อแม็กแบบไหนนะคะก็คือจัดโปรโมชั่นให้ได้ทั้งหมดเลยแล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะมาให้ชมกันทั้ง3รุ่นเลยค่ะวันนี้3แบบ3สีชอบสีไหนชอบการแต่งแบบไหนเลือกได้เลยค่ะนะคะ คันสีเหลืองก็สวยมากเลยนะคะเดิมๆนะคะใส่เฉพาะชุดแต่งเข้าไปนะคะก็คือเป็นสเกิร์ตรอบคันแล้วก็สปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งแท้ของทางมอเตอร์เลยนะคะ ก็สวยเช่นเดียวกันไม่ได้โหลดล้อแม็กเดิมค่ะสวยมากค่ะ ค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่กาญพามาให้ชมทั้ง3คันเลยนะคะสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเทาเป็นรุ่นเป็นสีที่แบบยอดนิยมนะคะ ลูกค้าชอบสีแบบไหนนะคะชอบชุดแต่งแบบไหนนะคะของเรามีชุดแต่งหลากหลายให้เลือกไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือชุดแต่งเต็มคันนะคะชอบแบบไหนสามารถเลือกได้เลยค่ะนะคะวันนี้พี่กาญขออนุญาตลาไปก่อนนะคะชอบแบบไหนทักทายพี่กาญมาได้เลยค่ะจัดโปรโมชั่นให้ได้ทุกแบบเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ